ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบทับหก หมู่ แปด ถนนประมง ตำบลโคกขาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำด้านการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการอย่างสร้างสรรค์ ทั่วถึง และเสมอภาค ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ไร้ข้อจำกัด ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ร่าเริง สดใส นิสัยดี เอกลักษณ์ ยิ้มแย้ม แจ่มใส เต็มใจให้บริการ สีประจำศูนย์ น้ำเงินแดง ศูนย์การศึกษาพิเศษให้บริการตั้งแต่แรกเกิดหรือแรกพบความพิการ จนอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ และจัดการศึกษาอบรมแก่ผู้ดูแลคนพิการ ครู บุคลากร และชุมชน รวมทั้งการจัดสื่อ เทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก บริการและความช่วยเหลืออื่นใด ตลอดจนปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กำหนดในประกาศกระทรวงศึกษาธิการ รูปแบบการให้บริการทางการศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาครมีดังนี้ หนึ่ง รับบริการแบบไปกลับ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร ตำบลโคกขาม อำเภอเมือง สมุทรสาคร และหน่วยบริการอำเภอบ้านแพ้ว ตำบลยกกระบัตร อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร กลุ่มช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม คือให้บริการทางการศึกษาแบบครูหนึ่งคนต่อเด็กหนึ่งคน ส่วนมากเป็นนักเรียนกลุ่มที่ไม่เคยรับบริการทางการศึกษามาก่อน หรือมีความรุนแรงของโรค หรือลักษณะข้อบกพร่องที่รุนแรง อันเนื่องมาจากความพิการ กลุ่มเตรียมความพร้อม คือกลุ่มนักเรียนที่มีพัฒนาการต่อเนื่อง รับบริการทางการศึกษาแบบกลุ่ม สามารถเรียนและร่วมกิจกรรมกับเพื่อนได้เป็นระยะเวลานาน เตรียมความพร้อมที่ส่งต่อภายในสถานศึกษา และภายนอกสถานศึกษา เช่น โรงเรียนเรียนรวม หรือโรงเรียนเฉพาะความพิการ สอง รับบริการตามบ้าน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร ออกไปให้บริการทางการศึกษาที่บ้านของนักเรียนในจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งประกอบด้วย สาม อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอบ้านแพ้ว อำเภอกระทุ่มแบน ตามตารางการให้บริการทางการศึกษา ส่วนใหญ่นักเรียนจะมีความบกพร่องที่รุนแรง ฐานะยากจน การเดินทางมารับบริการที่ศูนย์ยากลำบาก การให้บริการจะมีครูและนักสหวิชาชีพ ร่วมกันให้บริการทางการศึกษา และให้คำปรึกษากับผู้ปกครอง พร้อมทั้งมีการช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านทุนการศึกษา การมอบเครื่องอุปโภคบริโภค เป็นต้น สาม ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล ตั้งอยู่ที่อาคาร สิบสอง ชั้น ชั้นที่ หก โรงพยาบาลสมุทรสาคร อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีการให้บริการทางการศึกษาให้กับเด็กที่เจ็บป่วยและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร ได้ดำเนินงานด้านการศึกษาให้เด็กพิการทุกประเภท ด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลายอย่างทั่วถึง และมีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน